สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องตัวโน้ตนะครับ ซึ่งตัวโน้ตในดนตรีสากลเนี่ยนะฮะเวลาเราบันทึกเราจะบันทึกลงบนบรรทัด5เส้นนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า staff นะฮะ ทีนี้เวลานักเรียนเห็นตัวโน้ตเนี่ยครูสังเกตหลายครั้งแล้วนักเรียนจะเรียกว่าโน้ตถั่วงอกหมดเลยใช่ไหมครับเพราะหน้าตามันใกล้เคียงกับถั่วงอกคือมีหัวแล้วก็มีหางใช่ไหมฮะทีนี้วันนี้เราจะมาดูกันว่าไอ้โน้ตถั่วงอกเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะมันมีชื่อว่าอะไรบ้างนะครับเราเริ่มจากโน้ตตัวแรกเลยนะฮะ ตัวแรก เหมือนตัว O เลยนะฮะเราเรียกมันว่าโน้ตตัวกลมนะครับโน้ตตัวกลมเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่า whole note นะฮะ ตัวกลมเนี่ยเป็นโน้ตพี่ใหญ่ที่มีค่ามากที่สุดในบรรดาในตัวโน้ตถั่วงอกของนักเรียนที่นักเรียนว่าเนี่ยนะฮะ โน้ตตัวกลมเนี่ยมันมีค่ามากที่สุดนะแต่มีค่าเท่าไหร่เนี่ย ยังบอกไม่ได้นะครับเราไม่สามารถบอกได้เดี่ยวๆเลยว่าเอ้ยตัวกลมมีค่าเท่ากับ4มีค่าเท่ากับ8อย่างนี้นะฮะ มันจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นั้นมันขึ้นอยู่กับ เครื่องหมายกำหนดจังหวะนะฮะหรือ time signature ซึ่งเราจะมาพูดถึงอีกทีนึงในหัวข้อถัดไปนะฮะวันนี้เราเอาแต่ชื่อมันก่อนนะฮะ อันนี้คือโน้ตตัวกลมให้จำไว้ ตัวถัดมาก็คือโน้ตตัวขาว นะครับ ตัวขาวลักษณะเหมือนกับตัว D ในภาษาอังกฤษเลยฮะคือมีหัวแล้วก็มีหางขีดทับลงมาใช่ไหมครับ ตัวขาวเนี่ยหัวจะไม่ทึบนะฮะ ข้างในมันจะโปร่งใช่ไหมครับโน้ตตัวขาว นะฮะ ตัวขาวภาษาอังกฤษเราเรียกว่า half note ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตัวขาวเนี่ยค่าของมันเนี่ย คือมันจะมีค่าเท่ากับครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวกลมนะฮะ โน้ตตัวกลมมีค่าเท่าไหร่ไม่รู้แต่ตัวขาวมันมีค่าครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวกลมเพราะฉะนั้น ตัวขาว2ตัวนะฮะมันถึงจะเท่ากับโน้ตตัวกลม1ตัวใช่ไหม ถ้าตัวกลมเป็นเหรียญ10เนี่ยตัวขาวก็จะต้องเป็นเหรียญ5นะฮะ ต้องใช้เหรียญ5 2เหรียญถึงจะมีค่าเท่ากับ ตัวกลม1ตัวนะฮะ ตัวโน้ตตัวต่อไปนะครับ มันมีชื่อว่าโน้ตตัวดำ นะฮะเหมือนตัวขาวทุกประการเลย นะฮะ เหมือนตัวดีเพียงแต่ว่า ข้างในหัวของโน้ตตัวดำเนี่ยมันจะระบายทึบนะฮะมันจะระบายทึบเลยไม่โปร่งเหมือนโน้ตตัวขาวนะครับ โน้ตตัวดำมีชื่อเรียกในภาษาอังกฤษว่า quarter note นะฮะ ค่าของมันนักเรียนจำง่ายๆมันจะลดหลั่นกันลงมาเป็นลำดับขั้น นะเมื่อกี้ตัวขาวเป็นครึ่งหนึ่งของตัวกลมใช่ไหมครับ นี้โน้ตตัวดำเนี่ย quarter note เนี่ยมันก็จะมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวขาว ดังนั้น โน้ตตัวดำ2ตัวจึงเท่ากับโน้ตตัวขาว1ตัวใช่ไหมครับ แต่ถ้าจะให้มันมีค่าเท่ากับโน้ตตัวกลม1ตัวเนี่ยเราต้องใช้โน้ตตัวดำถึงกี่ตัวนักเรียน4ตัวนะฮะนี่ต้องใช้ตัวดำ4ตัวเราจึงจะมีค่าเท่ากับตัวขาว1ตัวนะฮะ ครับ โน้ตตัวตัดมานะฮะ เหมือนกับตัวดำเลยเห็นไหมครับต่างกันตรงไหนต่างกันตรงที่มันมีหางหยดลงมาหน่อยนึงใช่ไหมครับ เราเรียกโน้ตตัวนี้ว่าโน้ตตัวเขบ็ต1ชั้น นะครับ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า eighth note นะฮะ เช่นเดียวกันนะครับมันลดหลั่นนั้นลงมานะฮะเพราะฉะนั้นมันจึงมีค่าเท่ากับครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวดำนะฮะ เพราะฉะนั้นตัวดำ1ตัวเนี่ย จะมีค่าเท่ากับตัวเขบ็ต1ชั้นเนี่ย2ตัวนะฮะ ตัวสุดท้ายที่ครูจะให้นักเรียนดูก็คือโน้ตตัวเขบ็ต2ชั้นนะครับ ตัวเขบ็ต2ชั้นภาษาอังกฤษเราเรียกว่า 16 note นะฮะ 16 note นะฮะหน้าตามันเหมือนกับตัวเขบ็ตชั้นเดียวเหมือนกันทุกอย่างเพียงแต่ว่า มันมี2ขีด หางมันมี2อันใช่ไหมครับมันจึงเป็นตัวเขบ็ต2ชั้น เช่นเดียวกันครับค่าของมันลดหลั่นกันลงมาจากโน้ตตัวเขบ็ตชั้นเดียวนะครับ นะคือมันมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของโน้ตตัว เช่นเดียวกันนะฮะค่าของมันลดหลั่นกันลงมานะครับจากโน้ตตัวเขบ็ต1ชั้น มันมีค่าเท่ากับครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวเขบ็ต1ชั้นนะครับ เดี๋ยวครูจะให้ดูแผนผังสรุปนะครับ อันนี้คือค่าของตัวโน้ตนะฮะ นักเรียนจะเห็นว่าตัวกลมอยู่ข้างบนสุดใช่ไหมครับมันจะแตกออกมาเป็น2ตัวขาว ตัวขาวแต่ละตัวแตกออกมาเป็นตัวละ2ตัวดำใช่ไหมตัวดำแตกออกมาเป็นตัวเขบ็ต1ชั้น แล้วก็แตกออกมาเป็นตัวเขบ็ต2ชั้น นะครับ นี่คือแผนภูมิคร่าวๆนะครับเป็นชื่อเรียกของตัวโน้ตแล้วก็เป็นค่าของตัวโน้ตแต่ถามว่าถ้าจะให้ระบุลงไปเลยจริงๆว่าตัวกลมมีค่าเท่ากับกี่จังหวะตอนนี้เลยได้ไหมไม่ได้นะครับ มันจะต้องอาศัยองค์ประกอบอื่นๆอีกเราจึงจะกำหนดค่าของตัวโน้ตลงไปแน่นอนได้นะครับมันต้องมี time signature นะฮะเป็นเครื่องหมายกำหนดจังหวะไประบุอีกทีหนึ่งนะครับ เราจึงจะบอกได้ว่าตัวกลมมันมีค่าเป็นเท่าไหร่นะฮะ ถ้าสมมุติว่าตัวกลมมีค่าเป็น4นั่นแหละตัวขาวมันถึงจะเป็น2ตัวดำมันถึงจะเป็น1ใช่ไหมครับ ตัว เขบ็ต1ชั้นมันถึงจะเป็นครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับตัวเขบ็ต2ชั้นมันถึงจะเป็นเศษ1ส่วน4ของจังหวะอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นเรื่องของตัวโน้ตนักเรียนอาจทำความเข้าใจไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว คราวต่อไปเรามาพูดกันถึงเมื่อมันไปอยู่บนบรรทัด5เส้นแล้วเนี่ยมันจะมีชื่อเรียกว่าอะไรกันบ้างอะไรบ้างที่จะทำให้ชื่อของมันเปลี่ยนไปนะครับ งั้นคลิปนี้ครูขอ ให้นักเรียนเอากลับไปทบทวนดูนะครับเปิดฟังลองทบทวนดูนะฮะจำชื่อของมันให้ได้ แล้วคลิปต่อไปเดี๋ยวเรามาเจอกันในชั่วโมงหน้าครับผม ขอบคุณครับ